โอเค สวัสดีครับผมมาพวกผมใน Gun Center กันอีกแล้วนะฮะผม วันนี้อยู่กับเกม อ่า ชื่อเกมว่าอะไรวะ ชื่อเกมว่า Muddy High นะฮะผม Muddy High ภาษาไทยเนี่ยขี้หล่นจากฟ้าครับผมขี้หล่นจากฟ้านะ ก็ผมก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับว่าเกมนี้เป็นเป็นยังไง สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมหรือไม่ก็อยากคุณอยากจะหาเกมแบบรูปแบบนี้เพิ่มแล้วก็หาในเกม Juice นะครับผม Juice สมังนะ โอเคนะครับผมดูที่ว่าเราจะมาขี้กันยังไงนะครับผม อ่ะอย่างแรกเลยครับเราต้องกดนี่ มีให้ซื้อของนะ แต่ว่าเรายังไม่ซื้อเราจะกด spacebar เพื่อเริ่ม นี่นะครับผมเราจะ เราจะเป็นคนที่แบบปวดท้องนะครับผมตอนเช้าไม่ได้เข้าห้องน้ำนะฮะ ดูที่จะเป็นยังไง นี่ผมจะมาลองกินผมด้วยแหละ มา กดให้โดน กดให้โดน เอ้ย ไอ้เหี้ยขี้ โอ้โห คน โอ้โห เฮ้ย มันมันขี้อะไรมันกระดึบได้ โอ้โห ขี้ครับพี่ครับ วิ่งกับหูดับตับตับแลบสามสิบอีกรอบครับผม ตอนนี้มีตังค์สามสิบบาท ซื้ออะไรไม่ได้นะฮะ จับผมดีๆหน่อย เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนครับ เพิ่งสอบเสร็จนะฮะผมก็ได้ปิดเทอมไปแล้ว ขึ้นม สี่ โอเคมาต่อ นี่ ฉันปวดขี้จังเลย ขอปล่อยตรงนี้ได้ไหม โอ้โห เฮ้ย รถรถตรงรถ โอ้โห ไม่รถครับผม เอาตรงคนก็ได้อะไอ้ ไอ้ขี้กระโดด ขี้ขี้กระโดด โอ้โอ้ fuck โอ้ fuck this shit man โอเค ไม่มีใครเดินมาแล้วครับผมไหนดูสิ มีตังค์เจ็ดร้อยแล้วตอนนี้ ซื้ออะไรดี เขาบอกว่ากินนมตอนเช้าเนี่ยมันจะปวดท้องเป็นพิเศษนะฮะผมเพิ่ง ซึ่งวันนี้ผมเพิ่งเป็นมาแบบแบบนะฮะ นั้นเอาเลยนมนี่แหละ นะฮะเลยสองร้อยโอเคไป ฮึบ นี่แหละขี้หล่นแหละ ถ้าหล่นใส่นมจะเป็นไงวะ โดนรถพอดี yes โอ้โห โคตรเด้งอ่ะ โคตรเด้งอ่ะ เฮ้ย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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เออ ตรงนี้แหละ ดูสิ รถ รถแม่งชนกันเพราะขี้ไหล เฮ้ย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 โดนโดนโดนไม่โดนบ่อละ โอ้ย โอเค มีตังค์อยู่เก้าร้อย ซื้อนมไปแล้วใช่ไหม ซื้อ กำลูกอมใช่ป่ะ กัมมี่ ลูกอมน่าจะเป็นลูกอม นะกินแฮมเบอร์เกอร์ ของหนักๆกินตอนเช้าผมจะดี นี่ นี่ครับผม ปวดท้อง ฉันปวดท้องจังเลย อืม เฮ้ย โดนรถ โอ้โห เกือบไป นะผมรอดไปได้นะตัวผม โอ้โห วิ่งกันเต็มครับผม ไอ้ขี้กระโดดได้เว้ย โอ้ยนิดนึงโดนล้อรถอ่ะ ถ้าโดนนี่มันจะเด้งแบบสุดๆเลยนะฮะที่ผมไปดูเขามา มีอยู่สี่ร้อยซื้ออะไรไม่ได้มา เรามาขี้กันต่อเลยมาเฮ้ยจ๊ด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 รถพอดีเดะเด้นไปไกลแน่ๆมึงเฮ้ย โอ้โห จราจรติดขัดเพราะขี้คน กูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละในชีวิตกูเกิดมาเนี่ย เย็ดเคมีตังพันหนึ่งแล้วผม สกอร์อยู่ตอนนี้อยู่ที่สองพันนะฮะ เอออันนี้คืออะไรเคอันนี้เคบับนะฮะอร่อยดี บิ๊กดารูโต้ก็เคบับใช่ปะโอเค นี่ ซื้อซื้อถ้าซื้อหมดจะเป็นยังไงอยากรู้จังเลยเฮ้ยนี่ขี้ขี้โดนนกไม่โดนเฮ้ย โอ้โหขี้ไหลขี้กระจายเฮ้ยทำไมขี้ก้อนใหญ่ขึ้นขี้ก้อนใหญ่ขึ้นยี่เคน้ำลายขี้ก้อนใหญ่ขึ้น โอ้โหโอ้ my god เฮ้ยหัวหัวหัวมาทำอย่างเงี้ย <laughs> คอหักกับมึงโดนขี้ไป โอ้โห ตายยกเบื่อโอเคมา ต่อไปก็พริกใช่ไหม พริกไอ้นี่ซื้อไอ้นี่อันหนึ่ง ซื้อดิ ซื้อได้เธอละครั้งหรอไม่ใช่นี่โอเคไป มาขี้เราจะเป็นยังไง ขี้ก้อนใหญ่กว่าเดิมตอนนี้แม่งมุดได้แล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางคน นี่นี่คนเว้ยคน นี่นี่นี่มาทางนี้มาทางนี้ไอ้เหี้ยลื่นขี้ตายลื่นขี้ตายเว้ยควาย โอ้โหโดนโบนัสอีกครับผมตอนนี้มีสกอร์สี่พันแล้วนี่ตังพันสองนะฮะ โอ้ยเหี้ยเกมไม่ขาด โอ้ โอเคตอนนี้ซื้อโอเคหมดแล้วครับผมรู้สิว่ามันจะเป็นยังไง ขี้พุ่งโอ้โหขี้มีเม็ดข้าวโพดชิบหาย ไอ้เคแค่ โอ้โหเฮียกูละงง ไอ้เอาเรื่องขี้ตาย เรื่องขี้ตายห่า ไหนดูดิเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอ้ frame rate ขี้ตายห่าเรื่องขี้ตายห่า frame rate ยังตกเลยดู มีสกอร์อยู่หกพันนะฮะ อืม เสียงใครวะ โอเคไม่มีแล้วใช่ไหม มันมีอันนึงที่เป็นคุกกี้อ่ะคีเปอร์บาย มันมีคุกกี้ใช่ป่ะ โกพักเออมันมีคุกกี้ไหมเดี๋ยวเล่นไปสักพักเนื้อกันเฮ้ยนกนกไม่โดนคนนี่แหละเอากลางกระบาลโอ้โหยังเกิดเฉียว ไปทางนี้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 ลูก โอ้โหลื่นขี้ตายลื่นขี้ตายห่าโอ้ โอ้โห โอเค ไม่มีใครเดินผ่านใช่ไหมไม่ไม่ไหวกับขี้กูใช่ไหม นี่แหละ อาการปวดท้องที่ปกติที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็หายหายไปก่อน นะฮะ อ๋อมีเครดิตด้วยเพิ่งเห็นโปรแกรมเมอร์เบน อ้าวเบนกับอเล็กซ์พี่น้องกันว่ะ อ๋อแล้ว copy โอเค Facebook ก็ตามนี้นะฮะ โอเคใช้ลืมบอกไปว่าเกมนี้ใช้โปรแกรม Unity Unity ทำนะฮะ เป็นโปรแกรมทำเกมสามมิติ ซึ่ง ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน ผมไม่เคยทำเหมือนกันมาอีกรอบมา เฮ้ย โอ้โหเสียง เฮ้ยกลางกระบาลกระบาลโอ้โหถังขยะเอ้ยโอ้โหชิ่งมีชิ่งด้วย มีชิ่งด้วยมีชิ่ง โอ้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 โหเนี่ยผมไม่ต้องเสียเวลาทำเสียงเอฟเฟกต์เลยเนี่ยแม่งมีเสียงปุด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 ตลอดเลย โอ้ ดูดูคอดูคอยนี่ดูคอยนี่ ไอ้เหี้ยขี้ไหล โอ้ฮะโอเคก็มาแค่นี้แหละครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมก็ไอ้นี่เป็นคลิปที่ทำเพื่อ เพื่อเพื่อตอนเช้าไม่ได้ไม่ได้เข้าห้องน้ำไงลองปล่อยตัวอย่างนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe นะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูขี้นะฮะอยากให้เพื่อนดูอีกก็ก็กดแชร์นะครับผม ส่วนมีคำถามอะไรก็ Facebook ของผมที่ใต้ลิงก์ description หรือว่าก็ใต้หรือ เข้าไปในเฟซกดไปที่ภูเบศเนี่ยแล้วตัวอ้วนนะฮะก็เจอผมแล้วแล้วก็เข้าไปกดไลค์แฟนเพจ แฟนเพจเอ่อ จี ที Gamer Team นะฮะผมแล้วก็ แม่งยังหมุนแม่งยังห่วงคอเลยอะ จี ที Gamer Team เสร็จแล้วก็ถ้าใครอยากสงสัยแบบเดี๋ยวผมจะ ตอบนะครับผมทั้งในเฟซทั้งใน YouTube นะในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมแล้วก็บ๊ายบายนะครับอีกเจอกันที่หน้าผมบ๊ายบาย